ก็ เจริญพรท่าน สาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้โยมก็ทำสมาธิเลย อย่างน้อยก็ได้ ทำจิตให้สงบ แล้วก็ฟังธรรมะไปด้วย คือวันนี้จะพูดถึงพร สี่ประการ พรแปลว่าสิ่งที่เลิศ สิ่งที่ประเสริฐ เมื่อเกิดขึ้นใน ชีวิตของเราแล้ว นำแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามา ถามว่าอะไรบ้างที่ เมื่อเกิดมีขึ้นในชีวิตจิตใจของเราแล้ว ทำให้คุณภาพ กายคุณภาพใจของเรา มีแต่ความสุข มีความสงบ มีความสดชื่น อย่างที่หนึ่ง อายุ ทุกคนเกิดมาในโลกใบนี้ แต่หายใจครั้งแรก จนหายใจสุดท้ายของชีวิต ทุกคน ปรารถนาจะให้อายุตัวเองยืนยาว เท่าที่ตัวเอง จะมีสติมีปัญญารักษาลมหายใจของตัวเองเอาไว้ แต่ทุกคนก็ตอบไม่ได้ ว่าลมหายใจสุดท้ายของเราเนี่ยจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ จะวัยไหน วัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยกลางคนหรือวัยชรา หรือสิ้นอายุขัย ไม่มีใครให้คำตอบแก่ใครได้ แต่ทุกคนก็ปรารถนาให้อายุ เป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตเราเนี่ยอยู่กับเรานานที่สุด เมื่อเราปรารถนาให้อยู่ในโลกใบนี้ยาวนานที่สุด ก็ที่เราจะได้มีโอกาสสร้างความดีให้มาก ทุกลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ย ให้เป็นลมหายใจเข้าออกที่เกิดประโยชน์ ตัวเองก็ได้ประโยชน์ บุคคลที่ใกล้ชิดก็ได้ประโยชน์ ถ้าเป็นพ่อแม่ครอบครัวก็ได้ประโยชน์ลูกก็ได้ประโยชน์ ถ้าเป็นลูก ทุกลมหายใจของลูกพ่อแม่ก็มีความสุข คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดประโยชน์ อย่าลืมว่าอายุคนเราจะยืนยาวมากน้อยแค่ไหน มันอยู่ที่เราปรารถนาที่เราต้องการ แล้วก็สร้างเหตุปัจจัยให้เหมาะ สมกับการจะเป็นอยู่ในโลกใบนี้ยืนยาวนาน ทุกคนก็ต้องดูแลลมหายใจตัวเอง ไม่มีใครสามารถที่จะให้ใครอายุยืน หรืออายุสั้นได้ พรที่ให้กันให้อายุยืนยาวนะมันเป็นเพียงแค่ ความเป็นมงคลของชีวิต กล่าวความปรารถนาที่ดีงามต่อกัน ในวันสำคัญต่างๆแต่เราจะอายุยืนยาวมากน้อยแค่ไหน อยู่ที่เราสร้างเหตุ ร่างกายของเราเนี่ยไม่มีใครมาดูแล มันรู้ดีเท่ากับตัวเรา สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยจะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน มีโรคภัยเบียดเบียนมากน้อยแค่ไหน คนที่รู้ดีที่สุดคือตัวเรา ถ้าเราต้องการให้ ชีวิตของเราคือลมหายใจนะ อยู่ในโลกใบนี้ จนสิ้นอายุขัยหน้าที่ของเราคือดูแลเขา ร่างกายของเราเนี่ยเพราะเราต้องอาศัยเขาทำประโยชน์ ถ้าเขาบกพร่องไม่สมบูรณ์ชำรุดเสียหายเมื่อไหร่ สร้างประโยชน์ไม่ได้เต็มที่ อยากจะทำมันก็ทำลำบาก มันชำรุด มันวัตถุสิ่งของมันใช้การไม่ได้สมบูรณ์มันเสื่อม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็ต้องทนุถนอมร่างกายของเราเนี่ย ถึงเวลาก็ให้เขาพักผ่อน ถึงเวลาอาหาร ก็ต้องเขารับประทานอาหาร เจ็บป่วยก็ต้องดูแลรักษาเขา สิ่งสำคัญที่สุดคนเราเนี่ย ชีวิตร่างกายของเราประกอบด้วยข้างนอกกับข้างใน ข้างนอกก็คือร่างกายสังขารนี่แหละ ข้างในก็คือใจ ดูแลใจของเราให้เขาสงบนิ่ง อย่าให้เขาร้อน อย่าให้เขาวิตกกังวล ใจที่เย็นสงบนิ่ง ไม่มีอะไรมารบกวนให้เขาฟุ้ง ชีวิตมีความสุข คนเราเมื่อมีความสุขแล้วเนี่ยไม่ต้องปรารถนาอายุยืน มันยืนยาวไปโดยอัตโนมัติ แต่ถ้ากายใจของเรามันมีแต่ความทุกข์มีแต่ความวิตกกังวลเดือดร้อนตลอดเวลาเนี่ย ให้ปรารถนาอายุยืนยาวก็อยู่ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าที่ของเราคือ สร้างเหตุ ที่ดีเท่านั้น เมื่อเหตุดีแล้วเนี่ย อายุยืนยาว โดยอัตโนมัติ นี่คือข้อที่หนึ่งอายุ ข้อที่สอง วรรณะ ผิวพรรณ ทุกคนละปรารถนาให้ตัวเองดูดีในสายตาของคนอื่น อยากให้คนอื่น ดูแล้วมีความสุขดูแล้วสบายตา อยากมองแล้วมองอีก ในสายตาของคนอื่น ทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าชาวโลกแล้วเนี่ย ชอบมองอะไรที่มันดูแล้วสบายตาเย็นตาดูแล้วมีความสุข เป็นธรรมชาติของชาวโลก ทุกคนก็อยากดูมีผิวพรรณดีรูปร่างหน้าตาดี บุคลิกดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราสร้างเอง วรรณะแปลว่าผิวพรรณ ผิวพรรณเราจะดีหรือไม่ดีมันต้องออกมาจากข้างใน คนเราถ้าใจมันมีความสุขแล้ว ใบหน้ามันก็อิ่มเอิบผ่องใส เขาเรียกว่าไม่มีความทุกข์ คนเราถ้ามีความทุกข์ข้างในใจวิตกกังวล ฟุ้งอยู่ตลอดเวลา ไม่สงบนิ่ง มันก็ออกทางสีหน้าทางแววตา คนป่วยไปหาหมอเนี่ย ผิวพรรณมันซีด เขาก็รู้ ว่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์คือเจ็บป่วย ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน แต่ใจมันป่วยเมื่อไรแล้วมันก็บ่งบอก ทางแววตาทางสีหน้าทางผิวพรรณ ดูมันไม่สดใส ไม่สดชื่นไม่เบิกบาน คือคนเราถ้าเคยเจอหน้ากัน จะรู้ทันที บางคนที่เรารู้จักเพื่อนที่รู้จัก แสดงว่าใจเขาไม่มีความสุขเขามีความทุกข์แฝงอยู่ในใจแม้กระทั่งแววตาดูออก ยิ่งพ่อแม่เลี้ยงลูก ลูกจะทำผิดอะไรมาเนี่ยพ่อแม่จ้องตาลูกหลบตาบ่งบอกว่ามีความผิด เพราะข้างในมันปกปิดไม่ได้ มันก็จะแสดงออกให้เห็นในภายนอก เพราะฉะนั้น ผิวพรรณเนี่ย ถ้าจะให้ดีก็คืออย่าเป็นคนโกรธง่าย ให้เป็นคนที่ใจเย็น สงบนิ่ง อย่าเป็นคนหวั่นไหวง่าย อะไรเข้ามากระทบก็รับรู้รับทราบ ปล่อยวาง แล้วหาวิธีจัดการแก้ไข คนเราเจ็บป่วย โรคเราห้ามเขาไม่ได้ มาเกิดมีเกิดขึ้นในร่างกายของเราและหน้าที่ของเราก็คือ บำบัดรักษา อย่าทุกข์เพราะโรค ใจของเราก็เหมือนกัน เมื่อสิ่งที่มารบกวนจิตใจมาทำให้ใจมีปัญหาเนี่ย เราห้ามเขาไม่ได้ เพราะตาเรายังมองเห็นหูยังได้ยิน อารมณ์ถ้าปรารถนาหรือไม่น่าปรารถนาเมื่อเข้ามาแล้ว หน้าที่ของเราก็คือเมื่อรู้ว่าทุกข์ก็จัดการให้เขาอยู่เราชั่วคราว อย่าให้เขาอาศัยใจเราอยู่นาน ให้เหมือนแขกมาเยี่ยมบ้าน ให้อยู่ชั่วคราวแล้วให้เขาไป แต่ความสุขเนี่ย เปรียบเสมือนกับเจ้าบ้านคือตัวเรา ความสุขให้อยู่กับเรานานที่สุด เพราะชีวิตคนเราเนี่ย จะอายุยืนยาวได้ก็ต้องใจต้องมีความสุข คนเรากินข้าวได้นอนหลับเนี่ย อายุก็ยืนยาวโดยอัตโนมัติผิวพรรณก็ผ่องใส ใบหน้ามันก็เอิบอิ่ม มันบ่งบอกถึงคน คุณภาพดีทั้งข้างนอกข้างในนี่คือข้อที่สองคือวรรณะ ต้องการให้วรรณะผิวพรรณผ่องใส ใครเห็นแล้วก็อยากมอง ข้อที่สาม สุข ทุกคนเราปรารถนาไอ้ความสุข ความสุขเกิดขึ้นกับชีวิตจิตใจเราเมื่อไร ความทุกข์มันก็อาศัยอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือ ให้ชีวิตเราให้กายให้ใจของเราเนี่ย ให้มีความสุข ครอบงำกายครอบงำใจ ใจเรามีความสุขความทุกข์มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ก็เรียกว่าใจมันครองพื้นที่ความสุขมันครองพื้นที่ ความทุกข์มันไม่มีพื้นที่จะเบียดแทรกเข้ามา เพราะฉะนั้นความสุขเนี่ยสุขทั้งข้างนอกข้างใน กายก็มีความสุขใจก็มีความสุข คนเราถ้ากายใจมีความสุขแล้วเนี่ย ไม่ต้องปรารถนาอะไรแล้ว เพราะเป้าหมายของชีวิตทุกคนไม่ว่ายากดีมีจนแค่ไหน ตั้งแต่ยาตกยาจกถึงมหาเศรษฐีนะ เป้าหมายทุกคนคือความสุขทั้งนั้น แต่ความสุขในระดับชั้นแต่ละบุคคลก็ไม่เหมือนกัน แต่เป้าหมายคือความสุข คนเราให้มีขนาดไหน บ้านหลังใหญ่โตขนาดไหน ถ้านอนแล้วมันไม่มีความสุขนอนแล้วไม่หลับ บ้านหลังใหญ่โตก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร สู่กระต๊อบหลังเล็กๆหลังคามุง จาก หัวถึงหมอนเมื่อไหร่แล้วหลับสบาย ชีวิตเขามีความสุข มันบ่งบอกถึงคุณภาพชีวิตคนเราเนี่ย ก็เป้าหมายของทุกคนคือความสุขกายสุขใจ จะยากดีมีจนไม่สำคัญสำคัญว่าชีวิตมีความสุขมากน้อยแค่ไหน กายใจของตัวเองมีความสุขหรือไม่ ครอบครัวมีความสุขหรือไม่ นี่คืออย่างที่สาม ถ้าเราต้องการให้ชีวิต สุขทั้งร่างกายทั้งจิตใจหน้าที่ของเราก็คือดูแลตัวเอง ชีวิตคนเราเนี่ยคนที่ดูแลตัวเอง ได้ดีเท่านั้น ทำให้ชีวิตมีความสุข ชีวิตเราเนี่ยอย่าไปฝัง ฝากไว้ให้ใครดูแล มันไม่มีใครดูแลกายดูแลใจเท่ากับตัวเราเอง คนในโลกนี้คนที่รักเราจริงที่สุดคือตัวเราเท่านั้น นอกจากตัวเราก็คือพ่อแม่ นอกจากนั้นก็คือไม่แน่ เพราะฉะนั้นถ้ารักตัว เองแล้วดูแลตัวเองให้ดี พึ่งตัวเองให้ได้ พึ่งกายพึ่งใจเรานี่แหละ กายใจของเราเนี่ย ดูแลเขา เขาเจ็บป่วยก็ ใช้ยาบำบัด รักษาให้เขาหายป่วย ใจมันมีความทุกข์คนที่จะต้องบำบัดรักษาคือตัวเราเท่านั้น เพราะเรามันเป็นคนเอาเข้าไป หน้าที่เอาออกคือเราต้องจัดการเอาเอง พ่อแม่ แค่แนะวิธีบอกสอนจัดการกับทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต แต่คนที่จัดการทุกข์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองคือตัวเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกคนปรารถนาความสุขห่างไกลจากความทุกข์หน้าที่ของตัวเองก็คือพึ่งตัวเองให้ได้ อย่าหวังพึ่งใคร บุคคลอื่นแค่ส่วนประกอบของชีวิต แต่ที่สุดของชีวิตคือตัวเราเท่านั้น กินด้วยตัวเองทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง อย่ารอใครทั้งสิ้น ข้อสุดท้ายคือพละคือกำลัง คนเราจะมีกำลังขับเคลื่อนให้ชีวิตดำเนินไปสู่เป้าหมาย ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตัวเองแล้ว มันก็ต้องมีกำลังกายกำลังใจ กำลังกายร่างกายมันก็ต้องแข็งแรงนะ ถ้าร่างกายเจ็บป่วยจะทำอะไรมันก็ทำลำบาก ข้าวกินไม่ได้นอนไม่หลับ ปล่อยให้เสียการเสียงานไปด้วย เพราะฉะนั้นต้องดูแล ตัวขับเคลื่อนชีวิตคือ ร่างกายมันแข็งแรง เพราะเราต้องอาศัยเขาในการดำเนินชีวิต ต้องอาศัยเขาในการทำงาน ถ้าเขาเจ็บป่วยเมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาตามมาหมด เพราะฉะนั้นกายก็ต้องดูแลเขาทนุถนอมเขา ดูแลเขาให้ดี ไม่มีใครมารักร่างกายเราเท่ากับตัวเราเท่านั้น คนเราที่ดูแลร่างกายเราดีก็คือตัวเรา เมื่อร่างกายแข็งแรงแล้วเป็นพลังขับเคลื่อนแล้ว กายแข็งแรงสมบูรณ์อย่างเดียวมันยังไม่พอ ถ้าใจมันยังอ่อนแอยังทุกข์ยังมีปัญหา ยังไม่มีกำลังใจขับเคลื่อน แต่มันท้อแท้มันเบื่อหน่ายเมื่อไรแล้วกัน ให้ร่างกายแข็งแรงแค่ไหนมันก็ไม่อยากเดินไม่อยากทำ ก็เรียกว่าคนเรามันไม่มีเป้าหมาย คนเราจะมีเป้าหมายได้เนี่ย กายใจมันต้องสมบูรณ์มันต้องแข็งแรง ทุกคนนะมันต้องมีเป้าหมายกับชีวิตเราอยู่เพื่ออะไร ต้องการอะไรกับชีวิต คือคนเราถ้ามีเป้าหมายแล้วนะ มันจะมีกำลังใจให้ตัวเอง ถึงจะมีปัญหามีอุปสรรคก็แก้ไข ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ เพราะคนเรามันมีเป้าหมาย แต่ถ้าคนเราไม่มีเป้าหมายแล้วนะ ก็เจอปัญหาอุปสรรคมันจะท้อแท้เบื่อหน่าย มันไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น อยากจะอยู่เฉยๆมันบ่งบอกว่ากิเลสมันครอบงำจิตใจแล้ว ไม่ต่างอะไรกับจอกแหนที่มันปกคลุมน้ำ ปล่อยให้เขาขึ้นจนเจริญเติบโตเมื่อไร จนมองไม่เห็นน้ำใจคนเราก็เหมือนกัน ถ้าถูกความวิตกความกังวลความเบื่อหน่ายท้อแท้ครอบงำเมื่อไร ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น ไม่อยากมีอนาคตไม่อยากจะมีสิ่งที่ปรารถนาต้องการ เพราะไอ้ตัวขับเคลื่อนมันเสีย มันไม่มีพลังกายพลังใจ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องมีกำลังกายกำลังใจ คนเราที่จะให้กำลังกายและกำลังใจเราดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้น ใจเรานี่มันต้องมั่นคงต้องแข็งแรงอย่าหวั่นไหวต่อปัญหาอุปสรรค ให้มองปัญหาอุปสรรคเป็นบททดสอบสติปัญญาของเรา จะก้าวข้ามพ้นได้มากน้อยแค่ไหน อย่าลืมว่าคนที่จะดูแลเราดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้น พุทธเจ้าบอกคนในโลกนี้คนที่รักเราจริงคือตัวเรา เมื่อรักตัวเราแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี ดูแลกายดูแลใจของเรานี่แหละ ไม่ต้องไปดูแลกายใจของบุคคลอื่น กายใจของเราเนี่ย เราต้องรู้เลย เราต้องการอะไร ไม่จำเป็นต้องให้ใครมารู้ใจเรา เราต้องรู้ว่าใจเราต้องการอะไรปรารถนาอะไรขณะนี้มีความสุขหรือมีความทุกข์ มีความสุขก็รักษาเอาไว้มีความทุกข์ก็จัดการ ความทุกข์ออกจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นพรทั้ง4ประการเนี่ย อายุ ต้องการให้ยืนยาวหน้าที่ของเราคือดูแลคุณภาพกายคุณภาพใจ วรรณะก็คือผิวพรรณต้องการให้ดูผิวพรรณดีผ่องใส เป็นที่ต้องตาต้องใจของบุคคลอื่นอย่าเป็นคนโกรธง่ายอย่าเป็นคนหงุดหงิดง่าย อย่าวิตกกังวล มีปัญหาก็แก้ไป ความสุขก็รักษาความสุขไว้ให้ยาวนาน ความทุกข์อย่าให้มันอยู่ในใจของเรานาน ให้อยู่เขาชั่วคราวแล้วก็ให้เขากลับไป พละก็คือกำลัง คนที่ให้กำลังกายกำลังใจเราดีคือตัวเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ปรารถนา สิ่งที่ดีให้แก่ชีวิตเมื่อปรารถนาและหน้าที่ของเราคือสร้างเหตุที่ดีเท่านั้น ปรารถนาอธิษฐาน มุ่งมั่น ทำให้จริง บุคคลเราจะประสบผลสำเร็จในชีวิตได้ต้องทำจริง อย่าเล่น ถ้าทำอะไรเล่นๆก็ได้ของเล่นๆชีวิตก็ไม่มีเป้าหมาย เพราะไม่เอาจริง คนเราไม่เอาจริงแล้วมันก็ไม่ได้ของจริง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทุกคนคือดูแลกายดูแลใจตัวเองให้ดี สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ ให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามคิด ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร